นี่นะครับ ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ที่จุดชมวิวของเกาะเกาะเสม็ด
เสม็ด
นะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศตอนนี้หน้าเริ่มมืดแล้วครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ แล้วก็คนจะมาถ่ายรูปกัน เพราะว่าตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ จะสวยมากนะครับ นี่นะครับเราก็จะเห็น น้ำนมกาแฟโกยัสเห็นเป้ไหมเห็นเนาะ
เต็มเต็ม
เต็มเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาถ่าย วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราจะมาคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะเห็นพระอาทิตย์ตก ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ราวๆนี้ครับ อ่า โอเคครับ งั้นแค่นี้นะครับ